สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ คนรักยังคิดถึงเราอยู่ไหม ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆ และโอกาสการกลับมาและแยกย่อยอีก 12 ราศีนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มที่สถานการณ์นะคะ ความรักของคนรอรักเก่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 10 ถ้วย Queen of Wands Devil Queen of Swords แล้วก็ 10 ดาบนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่น หรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ ความคิดความรู้สึกต่างๆนะคะ เมษสิงห์ธนู กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ สำหรับชาวเมษเนี่ย คนรอรักเก่า มีทั้ง 10 ถ้วย เดวิล 10 ดาบนะคะ แรงผูกพัน แรงปรารถนาหรืออะไรบางอย่างที่มันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ความรู้สึกที่คิดว่าตัดได้แล้ว กำลังจะมีความสุขกับปัจจุบัน โฟกัสกับหลายๆอย่าง ณ ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน สุขภาพ ครอบครัว เพื่อนฝูง สัตว์เลี้ยง งานอดิเรก หรืออะไรต่างๆ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามาเติมเต็มหรือทดแทน สิ่งที่มันสูญเสียไปในอดีตนะคะ พยายามเติมเต็มให้กับตัวเอง และคิดว่าน่าจะมีความสุขกับตรงนี้ คิดว่าจะลืมมันไปได้ละ แต่มันยังมีเหมือนกับว่า คล้ายๆว่าถ้าเป็นมารก็คล้ายๆว่าจะเป็นมารที่มันยังซุกซ่อนอยู่ตามซอกตามหลืบนะคะ ของความรู้สึกที่มันยังแบบพอจะนึกถึงหรือมันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า มันยังมีเหมือนเป็นเส้นบางๆ เส้นด้ายบางๆ ระหว่างคุณกับคนเก่านะคะ ที่มันยังผูกกันอยู่ 10 ดาบ อาจจะตามหลอกหลอนหรือตามทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่จบนะคะ แทนที่ว่ามันน่าจะจบไปได้แล้วตั้งนานแล้วนะคะ ส่วนคนรักเก่าของคุณ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Page of Wands Wheel of Fortune 9ไม้เท้า Magician Ace of Wands นะคะ คิดว่าฝั่งเขานะ ชาวธาตุไฟก็ค่อนข้างที่จะเด่น หรืออาจจะโฟกัสไปในเรื่องของงานมากกว่าความรักด้วยซ้ำนะคะ ลันลาไปเรื่อยๆ มีคนคุยไหมมีนะคะ move on เดินหน้า คุยคนนั้นคนนี้ ใช้ชีวิต ไปเรื่อยๆ ไม่โฟกัสความรัก ไม่เน้นว่าจะต้องมีความรัก แต่แค่มีคนคุยก็โอเคแล้ว เชิงเจ้าชู้เจ้าชู้แบบไม่ผูกมัด ไม่ผูกพัน ไม่อยากผูกพันกับใครนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวเองเลยว่า ใครที่ต้องการจะเข้ามานะคะ อยากจะเป็นแฟนนะ หรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือคิดจะจริงจังกับเขา เขาก็ค่อยๆปลีกตัวออกมานะคะ คือมี standard ที่ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ต่อไป มาดูความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ในเดือนสิงหานะ ยังคิดถึงเราอยู่ไหม ยังอยากกลับมาไหม 6 ดาบ 4 เหรียญ มีความคิดว่าคิดถึงนะคะ แต่ยังไม่กลับ นะคะ จากสถานการณ์ ยังคงขอดูไปก่อน ดูสถานการณ์ยังขอ enjoy กับชีวิตปัจจุบันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ลืมคุณนะ ยังไม่ได้ลืมคุณ ยังเก็บคุณเอาไว้ในใจ เดินหน้าต่อไป แต่เก็บคุณเอาไว้ในใจนะคะ ปลายทางข้างหน้าไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไง แต่ขอแค่ ไปเรื่อยๆ ก้าวไปเรื่อยๆข้างหน้า ไม่ได้สนใจผลลัพธ์ ไม่ได้สนใจว่าเป้าหมายมันจะเป็นยังไง มีคนคุย มีคนให้คิดถึง ทุกวันนี้ยังคิดถึง ยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืมเด่นมาก ชาวธาตุดินก็เด่นเหมือนกันนะคะ หรือสภาพจิตใจที่เขามีต่อคุณ มันเป็นความเคยชิน มันเป็นความเคยชินที่ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เคยรักกัน แล้วโอเค ไม่ว่ามันจะจบมานานแค่ไหน ความรู้สึกมันยังอยู่ มันเป็นความเคยชินที่บางครั้งยังคิดถึงหรือยังนึกถึงอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงยังคิดถึงคุณ หรือยังคิดถึงนึกถึงอยู่ในบางครั้ง ยังไม่คิดจะกลับมาเพราะยังดู สถานการณ์หลายๆอย่างยัง enjoy กับปัจจุบันด้วยแหละนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในเดือนสิงหาคมนี้ The World 4ถ้วย คิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยู่กับการเปลี่ยนแปลง อยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป วันนี้ไม่มีเขา วันนี้ฉันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีหลายๆอย่างให้โฟกัสให้ทำ คิดจะเข้าหาเขานะคะ ในท้ายที่สุดอะ คือตอนเนี้ยหรือว่าในช่วงต้นๆถึงกลางๆ เดือนสิงหา คิดจะทักไปหรือคิดที่จะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อแสดงออก ว่าเราอยากจะคุยหรืออยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ถามไถ่ชีวิตสารทุกข์สุขดิบต่างๆ แต่เรารู้สึกว่า เขาคงไม่ตอบเราแน่นะคะ เขาคงปฏิเสธที่จะคุยกับเรา คิดไปแบบนั้นว่า เขาคงไม่อยากคุยกับเรานะคะ แต่ลึกๆข้างในก็รู้สึกว่า ก็ยังอยากจะรู้ความเป็นไปของเขาอะยังมีความเป็นห่วง มีความรู้สึกที่ยังเป็นห่วงเขาอยู่นะคะ มีความรู้สึกดีๆอะค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหม ดูสิ10ดาบ เขารู้ว่าเขาทำไม่ดีกับคุณไว้มากนะคะ เขาทำร้ายจิตใจคุณไว้มาก และเขาก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากที่จะทำแบบนั้น ไม่อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกเสียใจ แต่ในเมื่อ มันผ่านมาแล้ว เขาอยากให้คุณ เดินหน้าต่ออย่างมีความสุข นะคะ เขาก็อยากให้คุณได้มีความสุข ไม่อยากให้จมกับเรื่องเดิมๆ ไม่ได้แปลว่า เขา ไม่หลงเหลือความรักไว้แล้วนะ หรือแบบพยายามไล่เราให้ไปเจอคนอื่น เขาแค่รู้สึกว่า อยากให้คุณได้เจอกับความสุขที่มันเหมาะกับคุณ เพราะเขาเคยทำให้คุณ สูญเสียโมเมนต์เหล่านั้นมาแล้ว โมเมนต์แห่งความสุข แต่มาเจอกับความเสียใจที่เขาทำร้ายคุณแทน อะไรทำนองนี้นะคะ เป็นความหวังดีในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดู บทสรุปนะคะ คนรอรักเก่า5เหรียญ น้อยๆ เหงาเหงาเซ็งเซ็ง โสดโสด อยู่คนเดียวแต่ก็ชิลๆนะคะ ไม่ถึงกับ hurt อะไร ไม่ถึงกับขั้น โหวอนนะคะ อยาก จะได้คนใหม่ อยากจะมีคนมาแบบ ดามใจอะไรเบอร์นั้น สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะ โฟกัสเรื่องของงาน ความรักเนี่ยแทบ ไม่คาดหวังอะไรแล้วอะ แทบจะไม่ได้แบบ จะต้องมีหรือไม่มีนะคะ อะไรก็ได้ ชิวๆ อ่ะ ต่อไป ไพ่ความรักเนาะ Engagement นะคะ Free yourself Love yourself first การ commitment หรือการคบกันหรือการยึดติดนะคะ การที่อยู่เป็นคู่หรือการ commit เนี่ยคือ ตกลงปรงใจอะไรบางอย่าง แต่ในที่นี้มองว่ามันเป็นเรื่องของการ ผูกพันไว้เกี่ยวกับ เรื่องในอดีต อาจจะเป็นความรู้สึกที่ยังหลงเหลือหรือที่มันแอบซ่อนอยู่ตามซอกหลืบของความรู้สึกหรือความคิดในบางช่วงเวลาไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการต่างๆนะคะ พันธนาการของความคิดความรู้สึก ที่ผ่านมา คำสัญญาต่างๆที่เคยให้กันไว้หรือเคยอาจจะ ตกลงกันเอาไว้ แล้วมันยังติดอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วไพ่ก็บอกว่าให้คุณหันกลับมารักตัวเองให้มากๆเนาะตามนี้ต่อไป เรามาดู 12 ราศีนะคะ 12 ราศี ราศีไหนมีเกณฑ์กลับมาหาเมษบ้างในเดือนสิงหาคมนี้ เริ่มที่เมษ เมษกลับมาหาเมษไหมคะ Tower The Sun Temperance Death สำหรับ คนรักเก่าของเมษที่เป็นชาวเมษนะคะ มองว่ายังไม่กลับมา ตอนนี้อะไรหลายๆอย่างเขาเนี่ยเขาเจอกับสิ่งใหม่ๆ เจอกับการเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขามันเป็นการจบแบบกระทันหัน จบแบบไม่คาดคิด ไม่คิดว่าจะเลิกเป็นเลิกแบบงงๆด้วยซ้ำนะคะ ในบางคนแล้วเขารู้สึกว่า ความรู้สึกอะที่มันรักหรือที่มันเป็นความรู้สึกดีๆตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าถ้ามันจบ ก็คือจบนะคะ จบก็คือยังจบไปอยู่ ต่อไปชาวพฤษภจะกลับมาหาเมษไหมคะ High Priestess The Star Page of Pentacles 3 ดาบ เขามีความรู้สึกที่คิดถึงคุณ แต่ มีเรื่องของบุคคลที่3 มือที่3 หรือรักสามเศร้าที่มันเคยเกิดขึ้น และปัจจุบันก็ยังมีคนในความลับของเขาอยู่นะคะ ดังนั้นมองว่ายังไม่กลับนะคะ โอเค ลืมบอกเปอร์เซ็นต์หรือโอกาส ถ้าตีเป็น เลขกลมๆ มองเห็นภาพง่ายๆ โอกาสการกลับมาของเมษ คนรักเก่าของเมษในเดือนสิงหาคมนะคะ น้อยกว่า 50% นะ ประมาณ 30% ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มอง เห็นภาพง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขายัง ไม่พร้อมจะกลับมาด้วย 1 แต่ถามว่าคิดถึงไหม ถ้าคุณโฟกัสที่ความรู้สึก มันก็เป็นด้านบวกนะคะ ต่อไปเมถุนกลับมาไหม 3 ถ้วย โห ล้านลากับปัจจุบัน มีคนคุยมากกว่า 2 คนนะคะ มีคนคุยมากกว่า 2 คน ในใจเขาพยายามที่จะตัดใจจากเรา พยายามที่ไม่คิด ไม่คิด ไม่นึก ไม่อะไรนะคะ ปลง แล้วก็ ทำใจยอมรับกับปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเดินหน้า enjoy กับสิ่งที่เป็นนะคะ ต่อไป ต่อไปกรกฎ กรกฎ กลับมาไหม Queen of Wands มีการบล็อกกันด้วยนะคะในบางคู่ ชาวกรกฎบางคู่บางคนบล็อกกันอยู่ ยังไม่พร้อมคุย นะคะ ทิ้งความรู้สึกหรือภาระบางอย่างเอาไว้หนี้สินเงินนะคะ ความคิดความรู้สึกหรือสถานการณ์บางอย่าง ไว้กับเขา หรือเขาทิ้งไว้ให้กับคุณก็ตามนะคะ โอกาสการกลับมาสำหรับกรกฎยังไม่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะกลับมานะคะ มันยังมีกำแพงที่ติดอยู่ กำแพงของความรู้สึกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็กำแพงของการที่จะติดต่อสื่อสาร อีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ต่อไป สิงห์ สิงห์กับมหาเมษไหมคะ 8ถ้วย เขาหันหลังนะคะ แล้วก็เจอกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เขายังมีความรู้สึกที่ไม่โอเค กับเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่าง คุณกับเขาในความสัมพันธ์ ยังเคืองๆอยู่ ยังเจ็บปวด ยังรู้สึกว่า ไม่พร้อมที่จะกลับมา ถ้าเดินหน้าก็คือขอเดินหน้าก่อนดีกว่านะคะ ใจมันยังไม่หายดีด้วยแหละ ไม่ว่าคุณจะผิดหรือใครจะผิดก็ตามนะคะ เขารู้สึกว่า สำหรับคนคนนี้เขามองว่าเราผิดนะ สำหรับกันสำหรับสิงห์นะคะ ต่อไปกัน Nine of Cups กลับมาไหม โอ้ มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ ค่อนข้างสูงเลยนะคะ เขายังแอบส่องแอบดูคุณอยู่ แอบส่องแอบดูทางโซเชียลต่างๆ มีความรู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจ ง้อคุณ ทักมา โทรมา สักอย่างหนึ่ง นะคะ สักอย่าง ต่อไป ตุล ตุลจะกลับมาไหม Queen of Swords โห ดูจะยังแบบยังเฉยชา เฉยชาแล้วก็เย็นชามาก ภายนอก ที่แบบ เพื่อนคุณอาจสำหรับบางคนที่ <coughs> เพื่อนคุณรู้จักเขา จะมองว่าเหมือนภายนอกที่เขาแสดงออกมาเนี่ย ไม่แคร์ไม่สนใดๆ ไม่สนใจแล้ว ไม่แคร์แล้ว ไม่คิดถึงแล้ว แต่ถามว่ายังคิดถึงอยู่ไหม คิดถึง แต่อีโก้ข้างนอกหรือฟอร์มที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ข้างนอกเนี่ย นะคะ นอกฉากข้างนอกอะค่ะ ก็คือไม่แคร์ไม่สน แต่ในใจยังคิดถึง ดังนั้นโอกาสการกลับมายังไม่มีนะคะ ในเมื่อเขายังไม่ลดอีโก้ ในเมื่อเขายังไม่ลดอีโก้ก็ ยังไม่มีเกณฑ์ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ ต่อไปพิจิก พิจิกกลับมาไหม 7ถ้วย คิดถึง แต่ปัจจุบันเขากำลังเดทอยู่นะคะ มีคนคุยมากกว่า1คน ยังไม่ตัดสินใจคบใคร แต่มีตัวเลือกนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ต่อไปธนูนะคะ ธนู Emperor King of Cup 8ไม้เท้า Page of Swords โอ้โห เขาอยากจะสื่อสาร อยากจะคุยกับคุณนะคะ แต่กลับมาคุย หรืออาจจะมีการทักทายบ้าง แล้วก็หายไปนะคะ มาแล้วก็หายไปเหมือนเดิม เป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบต่างๆ ให้มันหายคิดถึงและให้มันหายข้องใจ ว่าคุณยังสบายดีนะ ยังสบายยังปกติดีทุกอย่าง ต่อไปมังกร Hierophant Strength Page of Wands ยังไม่กลับมานะคะ เขาเจอกับเรื่องราวที่ มันทุกข์ใจเกี่ยวกับความรัก บวกกับว่าคือคนคนนี้น่าจะ มีแฟน มีคนรักอยู่แล้ว แล้วคนรักของเขาดูเหมือนจะ ควบคุมนะคะ ควบคุมหลายๆอย่าง จู้จี้จุกจิก เขาไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเอง และเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเค เท่าไหร่เลยกับความสัมพันธ์ปัจจุบันไม่ค่อยที่จะมีความสุขนัก ไม่มีเวลาได้คิดอะไรที่เป็นของตัวเองเลยนะคะ นั้นเขาปลีกตัวแค่ความคิดยังลำบาก เพราะถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลานะคะ อึดอัดเลยแหละ จะมีเพื่อนก็ยัง ต้องแบบว่า คัดอย่างดีนะคะ คัดกรองอย่างดี บ้านอยู่ไหน พ่อแม่ทำงานอะไรเบอร์นั้นอะคือประมาณนั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเนาะ กุมค่ะกลับมาไหม 7ไม้เท้า Empress 3เหรียญ The World ยังไม่มีเกณฑ์กลับมานะคะในเดือนนี้ มีเรื่องของ กำแพงนะคะ เรื่องของคนรอบข้างที่ไม่สนับสนุนให้มีการกลับมาบวกกับปัจจุบันเขามีคนคุยนะคะ คนคุยที่มีเกณฑ์จะวางแผนว่าจะมีการคบกันหรือดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตนะคะ มีไพ่ The World เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต่อไปมีนกลับมาไหมคะ 8 ดาบ คิดจะกลับมาค่ะ คิดจะกลับมาเลยจริงๆ พอเขายังส่อง ยังคิดถึงยังส่องเรื่องราวของคุณอยู่ แต่เขาไม่กล้า เขาไม่กล้าจะกลับมา กล้ากล้ากลัวกลัวกับความผิดที่ตัวเองเคยทำรู้ว่าทำอะไรไปบ้าง รู้ว่าตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคอะไรยังไงบ้างนะคะมันคือความผิดหวังมันคือสิ่งที่ สำนึกรู้แล้วนะปัจจุบันดังนั้นมันเป็นจุดที่รู้สึกว่า ถ้ากลับไปเนี่ยคุณจะยังอ้าแขนเปิดรับเขาอยู่ไหม คุณจะให้อภัยเขาไหม คุณจะรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะหลายๆอย่างเนี่ยเขาอยากจะกลับมาเนาะโอเคครบแล้ว คลิปของเมษ ก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ